ครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่องตั้มออร์แกนิกอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็จะใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็จะมีการหยุดยาวเนาะ มีการหยุดยาว หลายท่านก็คงจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ หลายท่านก็คงจะเดินทางกลับบ้านนะครับ เดินทางก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัย ถึงที่หมายญาติพี่น้องเราเรารอคอยกันอยู่ที่ ต่างจังหวัดอยู่ที่บ้านเรานะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้กลับก็ อยู่ ที่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ทำงานของเราอยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่ ไหนๆก็แล้วแต่นะครับที่เราไม่ได้กลับจากต่างจังหวัด นะครับ ก็ ไปไหนมาไหนก็ระวังตอนช่วงนี้ก็โควิดระบาดอีกแล้วนะครับ ก็ไปหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัด นะครับ ก็คอยติดตามสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ ช่วงสงกรานต์จะเล่นน้ำสงกรานต์อะไรต่างๆ หรือกลับบ้านไปต่างจังหวัดก็คอยติดตามสถานการณ์โควิดนะครับ แต่ก็มีอีกปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับท่านที่เดินทางกลับบ้าน แต่ว่าได้ปลูกพวกพืชผักต่างๆ เอาไว้ นะโดยเฉพาะ คนที่ปลูกในกระถาง ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการ รดน้ำถ้าหยุดยาวหลายวันก็กลับมาคงผักของเราก็คงจะเหี่ยวตายหมดนะครับ ก็คงจะตายหมดแหละ คงจะเหี่ยวนะครับ สำหรับท่านที่มี ระบบการให้น้ำแบบออโต้หรือว่ามีการตั้งเวลาไว้ก็ไม่มีปัญหา นะซื้อเครื่องตั้งเวลามาต่อ น้ำไปใส่ก็ถึงเวลาเขาก็ตั้งเวลาเปิดปิดเปิดเนาะ วันละสองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่สำหรับท่านที่ไม่มีนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ถ้าไม่มีเครื่อง ระบบ ตั้งปิดเปิดน้ำเนี่ยเราจะทำอย่างไร นะกลับมาจากต่างจังหวัด พืชที่ผักพืชผักต่างๆที่เราปลูกไว้ในกระถางก็คงจะเหี่ยวตายนะคงจะไม่เหลืออะไรนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีทางออกนะครับทางแก้ผมก็ไม่มีเหมือนกันเครื่องออโต้ แต่ก็จะต้องเดินทางกลับเหมือนกันวันสงกรานต์นะครับตอนนี้ก็เตรียมการที่จะแก้ไขป้องกันไว้ก่อนอย่างน้อยๆก็ช่วยพืชผักของเราได้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีในเรื่องของการรดน้ำเนาะ นะครับวันนี้ก็เตรียมการที่จะ มาแก้ไขปัญหานะครับ นะครับในเรื่องของการให้น้ำ ผักที่ปลูกในกระถางในระบบออโต้เหมือนกันแต่เป็นออโต้ขวด นะครับก็ตอนนี้ก็จะมา ตอนนี้ก็หาขวดเก่าๆมาเนี้ยนะครับ หาขวดมานะครับ อันดับแรก ผมก็ต้อง เจาะรูที่ฝานี่ก่อน เจาะรูที่ฝา เมื่อเราเจาะรูที่ฝาเนี่ยสักสองสามรูหรือสี่รูเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำ แล้วเราก็เอาไปปักไว้ที่กระถางเนาะ น้ำมันก็จะค่อยซึมลง เป็นการให้น้ำแบบ auto auto ระบบเรานะ auto แบบธรรมชาตินะครับ อย่างน้อยๆก็คงจะอยู่ได้ประมาณสักสามวันหรือสี่วันต่อหนึ่งขวด ก็ยังดี ดีกว่ามันแห้งหมดเลยนะครับ สามวันสี่วันเรากลับบ้านสักห้าวันหรือหกวัน วันที่ห้าเรากลับมาหรือวันที่หกเรากลับมาก็ ยัง กลับมารดน้ำยังทันนะครับระบบ auto ขวดแบบนี้ก็ยังช่วยได้นะครับ วันนี้ก็จะ ทำระบบหยดน้ำหยด แบบ auto auto ธรรมชาตินะ auto ธรรมชาติ โดยใช้ขวดน้ำเปล่านะครับอ่ะนี่มาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็จะต้องเจาะรูก่อนเนาะ ผมก็จะไม่เจาะรูมากนะครับเจาะสักสามสี่รูนะครับ เจาะสักสี่รู เพื่อให้น้ำมันค่อยๆหยด ถ้าเราเจาะรูเยอะมันก็จะออกเยอะ นะครับออกเยอะ นะครับมันก็จะไหลทิ้งลงเยอะ เราจะเจาะรูเล็กๆให้มัน เจาะรูเล็กๆขวดเล็กขวดน้อยก็ใช้ได้หมดนะครับ เจาะรูเล็กๆนะครับ ขวดน้อยเราก็เจาะสักสามรู เนี่ยเวลาเราเติมน้ำเสร็จลงใส่ลงไปมันก็ เราเอาไปเสียบลง กระถางที่เราปลูก น้ำมันก็จะค่อยซึมลงไปนะครับค่อยซึมลงไป อย่างน้อยก็ยังช่วยเรา ทุ่นเราไปได้อีก สามสี่ วัน ก่อนที่เราจะกลับมาเนาะ หลังจากที่เรา เจาะฝาขวดนะครับเนี่ย เจาะฝาขวดเสร็จแล้วก็มาเติมน้ำ นะครับนี่เราจะขั้นตอนจะมาใช้แล้วนะครับ ขั้นตอนที่จะใช้ตอนนี้ก็หลังจากที่ผมได้เจาะ ฝาขวดนะผมก็เจาะแค่สามรู แล้วก็เติมน้ำเสร็จแล้วเราก็เอา เสียบไปอย่างนี้ครับ เสียบไปอย่างนี้ ขูดขูดนิดนึง เสียบลงไป นะครับ น้ำมันก็จะ ซึมลงไป ค่อยๆซึมลงไป ให้กับ รากพืชเนาะ รากพืชในกระถางแล้วก็เสียบไว้อย่างนี้ครับ เสียบลึกๆอย่างนี้ นะครับ เวลาเราเสียบเสียบไปลึกๆนิดหนึ่ง นะ ให้มันค่อยๆหยดลงไปที่รากนะครับ นี่ครับหลังจากเราใส่น้ำเสร็จแล้วก็มาปักไปอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นการให้น้ำแบบ อัตโนมัติแบบธรรมชาติเนาะ ก็จะเอาปักไปอย่างนี้ครับ อย่างน้อยก็ช่วยเราได้สัก สี่ถึงห้าวัน ก็ยังดีนะครับ ก็ท่านใดที่จะเดินทางกลับบ้านก็ถ้าปลูกผักในกระถางแบบนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ หาขวดเก่าๆมาทำ นะ เจาะรู ฝาขวดแล้วก็เติมน้ำก็ปักลงไป ในกระถางแค่นี้ครับจบละ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ เอาไว้เท่านี้นะครับ ก็ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมครับ ครับ ก็เป็นคลิป ก่อนปิดสงกรานต์นะครับ ก็สวัสดีครับ